มาแล้วจ้า กรู สวัสดีครับมาพบกับ Krujeep รีแอครำในค่ำคืนของวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ อันนี้เป็นโชว์ที่สี่แล้วนะ ในค่ำคืนนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ วันนี้เราเปิดโชว์ด้วยเพลงเพราะๆจากเบคแฮมสตูดิโองานของมอขอนแก่นร่มพกากาล แต่ว่าที่เราจะมา รีแอค ครับ เราจะมา รีแอค การแสดงชุดสองนางนาคน้อยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทักทาย say hello กันได้
มาดึงฟ้า หน้าผาสวงสวรรค์เทวดา อยู่บัน พร้อมพำนอนางฟ้าเมื่อนี่มา โฮมเฮาแอนละบำรำฟ้อนอราชรอ่อนหน่วยกวยกายฟ้อนแอนเดทาน
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอให้คนเข้ามาอีกหน่อย ถ้าคนมาชมย้อนหลังไม่ได้มาชมไลฟ์สดก็กรอช่วงหน้าไปเลยก็ได้ เพราะคุณจะรอผู้ชม ปฏิพัฒน์ใจบุญมาแล้วมาแล้วค่ะ ยี่สิบกว่าคนเข้ามาไวมากเลย ล้มเลย ขอดูดน้ำที อันนี้เป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้ มีลูกศิษย์ซื้อมาฝากน้ำมะนาวจ้ะ แต่ก็คุณจิ๊บก็แอบใส่ ไปนิดนึง ขอขอบคุณเซรั่มจากพี่ปุ้มจ้ะ เซรั่มหัวไชเท้าและเบอร์รี่สกัด อ่ะ ประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยค่ะ มีคนฝากข่าวประชาสัมพันธ์ดีมากเลย อยากเป็นสื่อกลางนะคะ ในการช่วยกันแชร์ข่าวสารของพี่น้อง ในแวดวงการนาฏศิลป์
เทพไทยเทวาพร้อมเหล่านางฟ้าแอนหน่วยกวย
อ่ะ สาขาวิชา นาฏศิลป์และการละคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอเชิญชวนรับชมการแสดงอีสานหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองอุบลคณะบัวอุบลซีซั่นสี่ในวันที่ ยี่สิบแปด อ้าว ใกล้แล้วนี่ กุมภาพันธ์นี้ สามารถรับชมไลฟ์สดผ่านทางเพจสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร ชมฟรีตั้งแต่บ่ายโมงตรงเป็นต้นไป โอเค มาแล้ว
เป็นพลัง ดังคำเล่าขานพรได้มา
ชอบท่อนนี้มาก
บนบานได้สมหวัง
นักร้องน้องอะไรนะคุณจิ๊บลืมชื่อแล้วของพี่เบคเขาอะ
ดัง ดังแสงสุรี ชี
โอเคล่ะทุกคนอย่าลืมนะครับราชภัฏอุบลวันที่ ยี่สิบแปด บ่ายโมงตรงนะครับไปชมได้ที่เพจของสาขาวิชานาฏศิลป์นะฮะที่เอ่อสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะครับวันที่ ยี่สิบแปด บ่ายโมงเป็นต้นไปนะมีหมอลำเรื่องต่อกลอนซีซั่นสี่เอาล่ะตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปชมการแสดงที่มีชื่อชุดว่าสองนางนาคน้อยโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นผู้ ผู้สร้างสรรค์ผลงานผู้ช่วยศาสตราจารย์วรางคณาวุฒิช่วยและอาจารย์จักรวรรณวงศ์มณี <laughs> กราบขออนุญาตแม่วราง ในการ รีแอค นะคะ จะ รีแอค อย่างสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ชมกันแบบหัวโล่งๆค่ะไปชมกันเลย
วันสินหา สินหาเป็นเวลาไกลคำนั่งก็ขึ้นจากน้ำมาบ้านอย่าง
ลิปซิงค์ <laughs> สวัสดีครับ Krujeep เพิ่งได้ดู Krujeep สดๆครั้งแรกคุณธรรมชาติสวัสดีค่ะ
มาจนพ่อขอเรา
น้องแอนว่าไงลูกร่มพกากันหนึ่งอ่ะโอเค
หาวันเอามา
ปะ
ตำพื้นแพยอ
สองนางนาคน้อย โอ้โห เฮ้ยผ้าคามนี่ใช่ไหมผ้าอะไรอ่ะ โอ้ยชุดสวย ให้ชุดก่อน สองนางนาคน้อยตายแล้วอย่างกับพระเพื่อนพระแพง ชุดสวย ทางอุบลเขาจะเป็นสายหวานสายเพียบพร้อมเรียบร้อยคุณสตรีคุณหญิงคุณนายมาฟ้อนมารำคุณหนูแนวนี้
จากก้าวน้อยสองนาคนาค
ฮีทม่วงเสือมมสคามเมนไว้หน่อยนะ
ี
เออมีบทร้อง
นั่งแปลงเป็นสัตตีดังอัญญางามแย้ม แนมใบหน้าสายตาจ้องแหวน
แหมทำผมน่ารักกิ๊บเก๋แต่กลับขออนุญาต
กำไลแหวนใส่คองสองลาแต่งทร
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคุณแม่ค่ะหนูหนูว่าถ้าเป็นเครื่องเงินหนูจะหนูจะชอบเลยอ่ะแต่โอเคเครื่องทองก็ไม่ติดค่ะ
คิ้วคาดโค้งสยายเกตความว
แต่ถ้าเป็นเครื่องเงินจึ้งีๆก็ดีนะคะคุณแม่กราบขออนุญาต
เกสีสวยอ่อนสลวยลงย้อย
กราบขอขออนุญาตรีแอค <laughs> และกราบขออนุญาต
จอนหูหอยผมนั่งปะปิน
วิจารณ์แบบแบบเชิงสร้างสรรค์นะคะแม่ค่ะแม่อย่าโกรธหนูนะแม่รักหนูนะหนูรักแม่นะ
นงสินไล่นาคน้อยศิลาพื้นแผ่นวัง
<laughs> คุณแม่วรางนะครับน่ารักมากเลยคุณจิ๊บมีโอกาสเจอ
เน่าอยู่ยังโขงแม่บาดาลนางน้องคานทั้งสอง
และนางลำที่ ราชภัฏอุบลนะเหมือนเขาคัดนางฟ้านางสวรรค์มาลำ
สีสังลา
ตัวนี่เท่าๆกันหุ่นเท่าๆกันสวยๆกันทุกคนเลย
บ่มีสา
เออโอ้ยท่าเดินท่านี้ เป็นเอกลักษณ์ เหมือนเห็นในฟ้อนเสิร์ฟด้วยนะ เสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อยเพียบพร้อมมาก ขึ้นจากน้ำมาอ๋อโอเค ทอผ้าลายครามอ
วันสินหา
อ่ะมีคนเห็นด้วยบอกเรื่องเครื่องเงินเนาะ
สินหาเป็นเวลาไก่คำนั่งก็ขึ้นจากน้ำมาบ้านยานพ้น
ในในความรู้สึกเราพอเราเห็นชุดสีครามแล้วแบบ ลายมีออกเทาๆถ้าเป็นเครื่องเงิน
มาจนพอขอเรายืมฟืมหาวันเอามาคืนตำผืนแพ
หนูจะฟินค่ะแม่ค่ะ <laughs> หนูไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะเครื่องทองอะค่ะ ก็ดีค่ะ <laughs> เออก็ดูเป็นแบบ
ยอมเอามาพร้อมผ้าไล่มัดมีทุกอย่างดีที่ล้วนควรคู่ผู้คอยลายนาคน้อยเป็นสื่อลือมาไผผู้พากันสวมสีซุ่มเย็นยามเอ
มีองค์ดูเป็นแบบ นางพญานาคอะไรอย่างเงี้ย เออ อ๋อไม่อ๋อ รำสวยรำพร้อม
งามเดผ้าลายนาคน้อยเส้นไฟสอดลอยเลือดแล้วแผ่วพัน
รำลายเดียวกัน
ฝีมือสองนางสร้างสรรค์ชาวบ้านช่วยกันแกะลายสืบมานางนั้นว่าจังสี
อ๋อ เขาเล่าเรื่อง
ขันเจ้าเห็นบังไฟขึ้นลำโขงเงายาน
อ่ามีตีบท
อย่าพากันตื่นยานบังไฟนั้นสิ่งด
ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาทอผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทำผมน่ารัก
ี เห็นบังไฟวาน
แสกกีลางเป็นเหมือนผมแบบอเจ้าการะเกดแล้วก็มีแบบมวยมุ่นอยู่ด้านบนปล่อยผมยาวด้านหลัง
คือนาคเพิ่นมาอวยพ ร ให้ อยู่เย็นเป็นสุขทุกบ่มีมาไกล
ดูดีนางรำหุ่นดีดี ผิวพรรณเป็นไงราชภัฏอุบล
นางลาไปบาดาลแล้วได้ฝากแนวผ้ามัดมี
เขาคัดมิสยูมิสแกรนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อผ้ามัดหมี่ลายคราม
ตำนานตั้งแต่กี้ถึงป่านนี้
อืม
นา ได้เล่า มาได้เล่ามา
ทางอุบลนี่เขาเป็นทางแบบ นาฏศิลป์พื้นเมืองแต่
โอ้
เทคนิคการเคลื่อนไหวร่างกายความเรียบร้อยแบบจารีตนิยมแบบนาฏศิลป์ไทยเข้าไประคนปนแต่งออกมาให้มันดูสตรองอ่ะ ความรู้สึกนี่นะ เนี่ยเห็นไหมการก้าวเท้าเปิดขาหลังองศาต่างๆอ่ะ มีในเรื่องของโครงสร้างแบบนาฏศิลป์ไทยเข้าไปจับนะ อันนี้อันนี้ Krujeep รู้สึกส่วนตัวนะ คือดูเป็นรำพื้นเมืองที่นักแสดงหรือเด็กเนี่ยมีพื้นฐานนาฏศิลป์ไทย ค่อนข้างชัดเจนเออ อยากให้ Krujeep รีแอคฟอนต์มหาไซจ้าคอมเมนต์ไว้ในช่องหน่อยนะจ๊ะเมดเล่ลำเพลินคอมเมนต์ไว้ในช่องหน่อยนะจ๊ะ ฮะอ๋อมี อ๋อมีนักแสดงเพิ่มเติม อ๋อมีเหมือนสะโอ้ชุดเรียบร้อยจังเลยอะตายแล้วนึกว่าชุดแบบ ชุดให้นางงามผู้เข้าประกวดเก็บตัว แล้วที่นี่เขาก็จะใส่ชุดพอดี ตัดมาพอดีนักแสดงแบบพอดีตัว น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ความพร้อมเป็นไง ราชภัฏอุบล ดิฉันขอมอบ
โอ้หนอขอบูชาเด้อละนาข้าเจ้าสองน้องเย้าขอให้มานำปองพี่น้องให้อยู่เย็น
น่ะ สายแข็งเรื่องความพร้อม
นาแพงเอ๋
สายแข็งเรื่องการแคสนักแสดง
ย คำเอ๋ยขอวันท่าเด้อละอยู่บ่เว้นเป็นมงคลคู่กับลำคงน้ำเขมราชให้อยู่ดี
ดูดิโอ้โหฉันขนลุกนะ ฉันมาเลยอ่ะ งงอ่ะ
นาคีเอ๋
จำจำตำนานเจ้าแม่ทอหูกอ๋อขอบคุณค่ะ
ย
น่า ยวบยวบเนี่ย ลำย่อนลำย่อนอย่างที่แม่วรางบอกนะ ดูดูโพกเพิกก็องศาเท่ากันหมดเลย นาฏศิลป์พื้นเมืองอีสานนะครับ
แพงเอ๋ยขอเอาเสียงนี้ละพินแค้นเติงส่งไปถึงนอละแม่นส่งเจ้า
แต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละพื้นที่ จะมีเอกลักษณ์ซึ่งถ้าเป็นทางเรียบร้อยทางสวยงาม
จงรับเอานอละเครื่องสังการ
ตั้งหวาย number one ต้องให้เขาเลย
น้องคันเอ๋ ย โอ้หนอ
อุบล
หลายนักน้อยสุหมู่เฮาสวมเองามหลายเด้เพื่อสิบูชาเจ้า
ลำเหย่งเท้าอะ
ขอนางนาคีพี่หนอ
ลำย่อนลำตั้งหวาย number one ให้เขาวะ
นำปองให้อยู่เย็น
เป็นสายในรั้วในวังอะ <laughs> ไม่ได้เป็นสายป่า อันนี้ไม่ได้เป็นบูลลี่ว่าป่าจะด้อยค่ากว่าวังนะ อย่าตัด ไม่ใช่ตัด เอาแต่ตอนที่ฉันพูดว่าสายป่าสายวังไม่ได้นะ นี่ฉันเปรียบเทียบ แต่ละที่มีเด่นต่างกัน ไม่ได้บูลลี่นะ สายป่าฉันก็ชอบ ฉันก็ชื่นชมมีเอกลักษณ์
คำเอ๋ยยามีเข็นูเดอละยามีของเมืองหิมของเข้มมาราเท่านี้มันยืนหมื่นหมื่นป
อันนี้สายคุณหน สายแบบประมาณว่า ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นเหมือนแบบคุณหญิงคุณนายนายกเหล่ากาชาดคุณนายผู้ว่าอ่าลำเหย่งเท้าอีกแล้วนะ
ี สีนาคา ขอลาลงแล
แต่งตัวสวยๆไปร่วมงาน
้ว
นางงามมิสยูนิเวิร์สมิสแกรนด์เก็บตัว ใส่ชุดพื้นเมืองอีสานที่แบบ ฟิตฟิตชุด pattern แบบ ตัดเข้าอกเข้าเอวพอดีพอดี ผ้าลายนาคน้อย <laughs> ก๊อปวางเวอร์ใช่เหมือนนักแสดงเป็นคนคนเดียวกันแล้วก๊อปวางก๊อปวางอ่ะทุกคน แหมอยากดูนาคน้อยอีกหน่อยอ่ะนาคน้อยเข้าไปละ ติงนิดเดียวค่ะคุณแม่ค่ะกราบขออภัยค่ะอยากให้นักแสดงเยอะกว่านี้ ถ้าสักสิบคนนะ หรือแปดนะลดเลย เพราะอุบลนี่เขาเด็กเยอะนะนักศึกษาเขาเยอะ เอาจบละ โอ้ยอยากดูนางนาคอีกหน่อยอ่ะ รีบเข้าไปไหนลูก โอเคครับชื่นชมนะครับสำหรับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าสองนางนาคน้อย คือ ส่วนมากเราเห็นงานของอุบลเนาะ จะเป็นฟ้อนสวยๆงามๆไม่ได้มีเรื่องราวซับซ้อนอะไรนะครับแต่อันนี้ก็โอเคเป็นการเอาตำนานมาเล่าเรื่อง แต่ก็ยังไม่ทิ้งอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์จุดเด่นของอุบล รำย่อนลำพร้อมเหย่งเท้าตั้งไหว พร้อมๆ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะๆนักแสดงแบบคัดไซส์นี่แหละคือราชภัฏอุบลราชธานีซึ่งก็มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจครับทุกคนเอาล่ะทุกคนโชว์ต่อไปโชว์สุดท้ายโปงลางเดี๋ยวเจอกันค่ะขอขอบคุณนะคะช่องนาฏศิลป์และการละครมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะฮะกับสองนางนาคน้อยอ่ะปิดไลฟ์ก่อน